สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะคะ ตอนนี้หัวหมุนมากเลยค่ะ เพราะว่ากำลังจะออกเดินทางกันแล้วนะคะ จะบอกว่าของเนี่ยเต็มรถมากๆเลย อันนี้นะคะก็เป็นของทั้งหมด
อิ่มหรือยังคะ อ่ะมามาอิ่มแล้ว มามาอิ่มแล้ว
อันนี้ตอนนี้ยังไม่ได้เคลื่อนรถนะคะ
อ่า
พร้อมไหมคะมังกร ง่วงแล้ว มิเกลหลับอยู่ข้างหลัง
เอออ่ะอ่ะ
กล่อมอยู่ข้างหลัง โอเค
อ๋อโอเค พร้อม
นั่งอยู่
อ้าวกุญแจรถอยู่นี่
พอแล้วละนอน
เมียคุยไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่เอากุญแจรถไปให้พ่อเนี่ย เอฟ ซี ลืมหน้าลืมหลัง ลืมกุญแจรถ
ตอนนี้ก็พร้อมเดินทางแล้วนะคะ มิเกลเนี่ยก็คือหลับอยู่ในคาร์ซีทแล้วนะคะ ของเนี่ยเยอะมาก เยอะแบบว่าเยอะมากๆเลยนะคะ เวลาไปครั้งหนึ่งนี่ แทบจะขนย้ายบ้านกันเลยทีเดียว
รอบ
คาดเข็มขัด
ล็อกที่สิบ
ไป
โอเค let's go เย้
เราจะไปพิษณุโลกกันค่ะ จะบอกว่า plan ไว้ว่าจะเดินทางตีสาม เดี๋ยวเราก็เรา plan ไว้ว่าตีสาม แต่ทีนี้เราก็เปลี่ยน plan ใหม่ว่าอยากให้ลูกนอนเต็มๆนะคะ เพราะว่าเผื่อเขาอยู่บนรถเขาไม่นอน ก็เลยเป็นหกโมง แต่ว่าพอพอเวลาจริงๆแล้วก็คือเวลานี้ เวลาแปดโมงครึ่ง
ไปแต่เช้าไม่มีจริง
ของนะคะเยอะมาก ยังมีข้างหลังรถอีก นี่ได้มือกล่อมระดับพระการ
ครับ
ก็ถึงประมาณขอนแก่นก็ได้ประมาณเที่ยง
เออเดี๋ยวเราจะจอดแวะทุกๆสองชั่วโมงนะคะ
ใช่
พี่มังกรค่ะ
เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงนะฮะ
ไม่ง่วงเลยค่ะ ง่วงไหมคะ
ผมไปขอนแก่นนี่แป๊บเดียว
ง่วงหรือยัง
ขอนแก่นนี่คือหน้าปากซอย
ง่วงหรือยังคะ
แวะพักระหว่างทางนะฮะทำอะไรเมย์
นมที่ปั๊มนะคะ ก็ให้ลูกไปด้วย
ไม่ใช่ปั๊มแล้วตอนเนี้ย เมย์ไม่ใช้เครื่องปั๊มแล้ว
ไม่ใช่เครื่องปั๊มแล้ว สรุปนะคะ ใช้อันนี้ กลวยกลวยดูดนม
สรุป เป็นอะไรที่ที่มหัศจรรย์มาก ซื้อเครื่องปั๊มเป็นหมื่นไม่ได้ใช้ มาใช้เครื่องปั๊มเครื่องละสี่ร้อย
ไม่ใช่เครื่องปั๊ม อันละสองร้อย
แล้วทีเนี้ยสี่ร้อยนั้นก็ไม่ใช้แล้วตอนเนี้ย
เพราะว่าเดินทาง มันไม่สะดวกนะคะ คือได้เทคนิคในการ เทคนิคในการบีบน้ำนมออกมาเนาะตอนที่เรียนออนไลน์กับใช้อันเนี้ยคือ work มาก เพราะว่าเดินทางก็สะดวกล้างด้วย
อันนี้คือไม่ได้ใช้เครื่องปั๊มเลยใน เอฟ ซี มันมันไหลของมันเองอ่ะ มันก็ไหลประมาณเนี้ย
ก็เดี๋ยวให้พี่ดี ตอนนี้พี่ดีกำลังเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ มังกรบนคาร์ซีทอยู่นะคะ หันได้หันได้
นี่
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปซื้อข้าวให้พี่ดี
ส่วนพี่ดี นี่ออกมาเดินเล่นนะ ขำตลอดเลยอยู่กับพี่ลีเนี่ยหัวเราะตลอดเลย เออ
หมวกหมวกตูนขึ้น
กลายเป็นกุ๊กแล้วเนี่ย
เฮ้ยข้างนอกเย็นจัง
โอ้ยกุ๊กน้อย มาแวะพักที่เอมาซอน เอฟ ซี เดี๋ยวก็จะไปซื้อข้าวทาน
ลูกฉี่ ไม่มีคนนะคะข้างใน
ไม่มีคนนะครับ ตอนนี้
อืม
เออ เป็นไงบ้างพามาเที่ยวหืม พามาเที่ยวเป็นไงบ้าง
เออ
ก็ให้พี่ดีกับพี่ลีนะฮะ เดี๋ยว มาแวะพักที่ เอมาซอนนะฮะ เออ
คนสวย
เป็นไงบ้าง อากาศไม่ไม่หนาวมากนะ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วง
อืม
พอดีอาจจะเห็นว่าไม่ไม่ไม่ใส่รองเท้าถุงเท้านะฮะ อากาศกำลังอุ่นๆนะฮะ มีมังกร
ย่านกพิมพ์มาบอกว่า ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ บุญรักษาเทวดาปกปักคุ้มครองทุกทุกท่านค่ะ
อืม
ย่าทิพย์ก็ส่งมาเหมือนกันบอกว่าให้เดินทางปลอดภัย บอกว่ามาแบบสบายๆไม่ต้องรีบ
อืม
ของเต็มรถเลย มองแทบไม่เห็นลูกแฝด
<laughs>
เฮ้ยพี่เกลน่ารักจังเลย้นี่
เอ ยพี่เกล นี่
อ้าวเมย์นึกว่าพี่ลี
<laughs>
ลงแฝดแล้วเหมือนกัน
มาตรง
แฝดเหมือนกันค่ะ
โอ้นี่มาเที่ยวมาเที่ยว
เอามองกล้องพี่เกมมองกล้องค่ะพี่เกม
อ่ะมองกล้อง
อ่ะมองกล้องใหม่มองกล้องใหม่
มองกล้องไหม
หนึ่งสอง
มองตาม
โอเค
พี่เกล
พี่เกล
พี่เกลมองเงา
พี่เกลโอเค
เอาความสุขลง
เออ พี่ดีเป็นไงบ้างงอแงไหมบ่อยู่บนรถ
ไม่งอแงค่ะ สบายสบาย
อืม เนาะ
มาแบบสบายสบายค่ะ
สบายสบายเลย ไม่ได้ยินเสียงร้องร้องเลยนะ เอฟ ซี ขึ้นรถปุ๊บหลับปั๊บเลย งงๆอยู่ว่าจะมาที่ไหน
ไม่เคยออกบ้านไง
เออ โอ้ยมิเกล ก็ให้พี่ดี โดบก่อนนะฮะ
ค่ะโดบก่อนค่ะ
โดบก่อน
พี่กรณ์ครับ
เมย์เป็นไงบ้าง เดินทางออกมาแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ทางดีขึ้นนะคะแต่ก่อนถ้าทะตอนนี้คือมาเส้นยโส
อ่า
ยโสเพื่อที่จะเข้าขอนแก่นเนาะแต่ก่อนทางไม่ค่อยดีใช่ไหมพี่หนิงบอกเดี๋ยวนี้ทางดีแล้วก็คือลูกก็หลับเพราะว่าพี่ดีบอกว่าถ้ายิ่งขับรถอ่ะเขามันจะเหมือนเปลูกก็จะหลับอืม
อ๋อ
ไหว
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวแม่ไปซื้อของกินให้พี่ดีแต่พี่ดีเซเว่น
ขนาด
มองไงว่า
ขนาดน้องเมย์ยังสับสน
เออเมย์ไม่ได้มองข้างบนไงเมย์ก็นึกว่าพี่ดีมานั่ง
มองว่าแบบว่าเอ๊ะใครเนี่ยหน้าไม่คุ้นเลย
อืม มังกรเหมือนอบังเลย
ก่อนเอ้ยแอบ
เอ๊ะมีมีคนบอกว่าเหมือนพระสังกัจจายโยนเหรียญ
กำลังกำลังมีความสุขอยู่
อืม
เริ่มเห็นข้างนอก
นี่ต้องไปบ่อยๆจะได้กิน
ไปบ่อยๆเนาะรอบหน้าไปเที่ยวไหนไปมุกดาหารเนาะ
เดี๋ยวให้พ่อถอยคาร์ซีทใหม่ก่อน
อ๋อนี่พ่อผูกข้อมือให้ดู
จ๊ะ อะจ๊ะ อะจ๊ะเอ๋
ยิ่งยงยอดบัวงามเลย
อะจ๊ะ อะจ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋
ไป
จ๊ะเอ๋
นี่ไปสิ
อืม จ๊ะค่ะ ค่ะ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  ค่ะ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  ขอจิ้มหน่อย <laughs>
เดี๋ยวจะพาขึ้นรถแล้วก็ไปรับเมย์ที่
พี่กรณ์จะไปไหนลูก พี่กรณ์ครับ พี่กรณ์ครับเอา
<laughs>
พี่กรณ์ครับ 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 อยู่กัดแก้มหนูค่ะ